ครับมาดูขั้นตอนการ แกะเครื่อง Xiaomi สิบเอ็ด Lite ตัว สี่จี กันนะครับ ข้างหลังนะครับจะเป็น กระจกนะครับฝาหลัง เราใช้ เหล็กปลายแบนนะครับเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้พลาสติกนะครับแผ่นพลาสติกปาดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าข้างในตัวนี้นะครับจะเป็นกาว ทาบอยู่นะครับ งานนี้ต้อง ใจเย็นนิดนึงนะครับ ในส่วนอีกตัวนี้นะครับเป็นสแกนนิ้วมือครับต้องระวังนะครับ ไม่งั้น สายแพรมันจะขาดนะครับ หลังจากปาดกาวรอบๆเสร็จนะครับค่อยๆแกะนะครับ ก็จะได้ แกะฝาหลังออกมาแบบ สวยๆนะครับ ทีนี้เราก็หมุนน็อต นะครับ ออกนะครับ คือตัวนี้จะ ลองจอให้ดูนะครับ เป็นงานจอแท้นะครับก่อนที่ จะเปลี่ยนให้ลูกค้าก็เทสจอก่อนนะครับ จอตัว สี่จี กับ ห้าจี จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่จี นะครับ จะเป็นจอ AMOLED นะครับ สำหรับท่านที่จะสั่งจอไปเปลี่ยนเองนะครับก็ ทัก ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีลิงก์ของแฟนเพจอยู่ครับ จอทุกตัวเราจะลองก่อนนะครับเทสก่อน ที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ สำหรับอะไรของ Xiaomi Redmi นะครับก็สามารถทักทายได้ครับ มีแทบทุกรุ่นนะครับเกี่ยวกับจอนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And Tell me what's wrong and why you never said you felt.
ตัวนี้จะเป็นจอใหม่นะครับ จอแท้ครับ
Trying to stay strong and fake a smile until I
เป็นงาน AMOLED นะครับ
But I've known you too long.
ทุกครั้งนะครับ เราจะลองจอก่อน เทสจอก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนจอหรือว่าส่งงานให้ลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งมานะครับ เราจะลองให้ก่อนนะครับ จอใช้งานได้เราถึงจะส่งไปนะครับ ตอนนี้จะเป็นการเทสจอเบื้องต้นนะครับ ก็สีสันเหมือนเดิมครับ เหมือนจอที่มากับเครื่องนะครับ พอในส่วนตัวนี้จะเป็นจอแท้นะครับ ก็เป็นการทดสอบจอเบื้องต้นนะครับ ว่า ระบบทัชสกรีนยังใช้งานได้ไหมนะครับ แล้วก็จอโชว์ไหมนะครับ ในส่วนนอกนั้นนะครับ ก็จอจะไม่มีปัญหาอะไรครับ จอทุกตัวนะครับที่สั่งไปนะครับ หรือซ่อมไปก็มีรับประกันทุกตัวครับ ใช้งานไม่ได้เปลี่ยนให้ได้เลยครับผม